ไอ้ดำแคดดี้เหลือบสายตามองดูที่ผืน ดวงตาของมันฉายประกายเคลือบแคลงใจแวบหนึ่ง แต่แล้วก็เป็นปกติ มันเงยหน้าขึ้นมองดูบุรุษลึกลับซึ่งมันเรียกว่าเจ้านายด้วยแววตาที่แสดงออกถึงความไม่พอใจ แล้วเอ่ยถามขึ้นอย่างห้วนๆเงินค่าอะไรเจ้านาย ชายลึกลับยิ้มเครียดๆมือขวาที่สัมผัสกับไกปืนซึ่งพกซ่อนอยู่ในซองพิเศษเกร็งสั่นละลิก แต่แล้วก็ระงับสติอารมณ์ คลายมือออก พูดตอบออกไปด้วยน้ำเสียงเรียบๆเงินค่าจ้างอีกครึ่งหนึ่งของหรือ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์เป็นของหรือแล้วดำ บุรุษลึกลับพูดพลางพยักพเยิดให้เจ้าดำก้มลงไปเก็บเงิน เจ้าดำหลีตามองดูบุรุษลึกลับ ท่าทางไม่พอใจแสดงออกมาอย่างชัดแจ้ง มันลดมือลงแนบกับลำตัว ช่วงแขนสัมผัสกับด้ามปืนซึ่งพกซ่อนอยู่ที่ซอกเอว ทำให้มันกำลังใจดีขึ้นอักโข ให้เงินทำไมต้องโยนลงที่ผืน เจ้านายคงจะไม่ใช่คนไทย คนไทยเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก เอาของเจ้านายคืนไป ไอ้ดำพูดพลางใช้เท้าเขี่ยปึกธนบัตรดอลลาร์กระเด็นมาตกอยู่ที่ปลายเท้าของบุรุษลึกลับที่กำลังจ้องเขม็งแทบไม่กระพริบตาอยู่นั้น ถึงผมจะเป็นโจรแต่ก็ไม่หิวเงินจนเกินไปนัก คนสุพรรณอย่างผมก็มีศักดิ์ศรีพอสมควรเจ้านาย ไอ้ดำขบกรามพูดออกมาด้วยท่าทางฉุนเฉียว ยังไม่ทันที่ทั้งสองคนจะปฏิบัติอะไรต่อไป บุรุษที่สามซึ่งเป็นชายสูงอายุก็พาตัวเองเข้ามาในห้องน้ำด้วยท่าทางรีบร้อน บุรุษลึกลับใช้เท้าเหยียบปึกธนบัตร แล้วก้มลงเก็บ ต่อจากนั้นก็หันหน้าเข้าหาอ่างล้างหน้า ส่วนไอ้ดำยกมือไหว้ชายสูงอายุ พร้อมกับเอ่ยถามขึ้นอย่างนอบน้อม จะกลับหรือครับท่านเจ้ากรม ชายสูงอายุพยักหน้าอย่างอารมณ์ดีแล้วเดินเข้ามาหยุดที่อ่างล้างหน้าข้างๆ พลางพูด ฝนน่ากลัวจะตก เจ้ากรมขนส่งก็ผิดนัด อัวไม่มี partner กลับดีกว่า วันนี้ออกกี่รอบวะดำ ประโยคสุดท้ายชายสูงอายุซึ่งเจ้าดำเรียกว่าเจ้ากรมย้อนถามด้วยน้ำเสียงที่ปราณี สองรอบครับท่าน เจ้าดำตอบอย่างนอบน้อม ยังไม่ทันที่ชายสูงอายุจะพูดอะไรต่อไปก็มีเสียงตะโกนดังลั่นมาจากสโมสรด้านนอก เสียงฝีเท้าและเสียงที่เซ็ตอยู่พอจะจับใจความได้ว่ามีการฆ่ากันตายอยู่กลางสนามกอล์ฟ ชายสูงอายุทำหน้าเหลอหลาแล้วเดินจ้ำพรวดๆออกจากห้องน้ำอย่างรวดเร็ว บุรุษลึกลับไหวกายเยือกไอ้ดำสะบัดมือเข้าหาซอกเอวเหมือนกับงูฉก พลิบตาเดียวไอ้งูเห่าไพทอนจุดสามห้าเจ็ดก็ผงาดติดมือออกมาเหมือนกับปาฏิหาริย์ ไม่มีทางเจ้านาย ไอ้ดำคำรามพลางฉายหัวแม่มือหงางนกปืนขึ้นดังคลิก เฮ้ยหรือจะบ้าหรือวะไอ้ดำ บุรุษลึกลับอุทานออกมาด้วยท่าทางตื่นตระหนก ไม่บ้าก็เหมือนบ้านั่นแหละมีคนพบศพไอ้สามตัวนั่นแล้ว คราวนี้ไม่ผมก็เจ้านายนั่นแหละคงจะติดคุกหัวโตไปตามๆกัน ยกมือขึ้นเหนือศีรษะแล้วถอยเข้าไปในส้วมนั่น ประโยคสุดท้ายไอ้ดำกำชับออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด บุรุษลึกลับยกมือขึ้นประสานขึ้นเหนือศีรษะ แล้วค่อยๆเดินเข้าไปที่ส้วมที่เรียงรายเป็นพืชอยู่ด้านตรงกันข้ามอ่างล้างหน้านั้น ไอ้ดำหัวเราะฮือๆออกมาด้วยความย่ามใจ พร้อมก็เดินตามไปอย่างกระชั้นชิด ไพทอนจุดสามห้าเจ็ดที่กระชับอยู่ในมือจ้องจับอยู่ที่แผ่นหลังของบุรุษลึกลับอยู่ตลอดเวลา บุรุษลึกลับชำเลืองดูบานประตูห้องน้ำที่แยกออกเป็นประตูแบบสปริง ประกายความหวังฉายแสงขึ้นมาในแววตาแวบหนึ่ง เขาแกล้งเดินถ่วงเวลาให้ช้าลง ไอ้ดำแคดดี้พรวดเข้าไปประชิด มือข้างที่ถือปืนจี้หมับเข้าไปที่แผ่นหลังพร้อมกับคำรามอยู่ในลำคอ เข้าไป ผมไม่มีเวลา มันเป็นจังหวะที่ทั้งสองยืนอยู่หน้าประตูส้วมพอดิบพอดี บุรุษลึกลับจับบานประตูแล้วผลักเข้าไปข้างใน พอไอ้ดำหลงกลผวาตามเข้าไปบุรุษลึกลับก็ปล่อยบานประตูดีดเข้าใส่ร่างของไอ้ดำเต็มแรง ไอ้ดำอุทานออกมาด้วยความตกใจเมื่อมองเห็นบานประตูเด้งกลับเข้ามาปะทะร่างของมัน สัญชาตญาณทำให้มันตวัดปืนขึ้น แต่ไม่ทันการเสียแล้วบานประตูกระแทกปืนเบนออกไปทางด้านข้างพร้อมๆกับที่ร่างของมันเซถลาออกจากหน้าประตู บุรุษลึกลับแหวงตัวออกมา มือขวาที่ฉกวูบไปในกระเป๋ากางเกงสะบัดขึ้นมาเหมือนกับเล่นกล ปืนสวมท่อเก็บเสียงที่ผลิตในอิตาลีติดมือขึ้นมาเหมือนกับปาฏิหาริย์ กระสุนเก็บเสียงขนาดจุดสองสองถูกส่งออกจากท่อเก็บเสียงเป็นนัดแรก มันกระทบกับไหล่ขวาของไอ้ดำแคดดี้เข้าอย่างเหมาะเหม็ง ร่างที่กำลังเซลุนหลุนอยู่เอียงวูบลงไปตะแคงกับผืน ปืนที่ถืออยู่ในมือหลุดกลิ้งกระเด็นไปเกือบถึงอ่างล้างหน้า ไอ้ดำก็ทนทายาทมันยกมือข้างซ้ายขึ้นตะปบหัวไหล่แล้วพยุงตัวลุกขึ้น โลหิตเริ่มทะลักออกมาตามร่องนิ้วมองเห็นถนัดตา บุรุษลึกลับก้าวเท้าสวบๆเข้ามายืนจังก้าขำศีรษะอยู่เบื้องหน้า ปืนสวมท่อเก็บเสียงจี้หมับลงที่หน้าผากของเจ้าดำพลางคำรามออกมาอย่างดุดัน ทำยังไงมึงก็หนีความตายไม่พ้นไอ้ดำ ถ้าเจอไอ้ซวงกับอียวงในนรกมึงช่วยบอกด้วยว่ากูคิดถึง ไอ้ดำแคดดี้สะดุ้งเฮือก ขยับปากจะร้องแต่ไม่ทันการเสียแล้วบุรุษลึกลับเหนี่ยวไกสาดกระสุนเข้าใส่อย่างชนิดไม่เหลียง คราวนี้เสียงกระสุนดังพิกลพิกลกว่าทุกครั้ง อำนาจของกระสุนจุดสองสองแมกนัมที่ยิงแบบเผาขนทำให้หน้าผากของเจ้าดำยุบลงไปอย่างทันตาเห็น ร่างที่นั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้นหงายตึงลงไปสั่นละลิกเหมือนกับปลาดุกโดนทุบหัว ชั่วอึดใจกันนิ่งสนิท โลหิตทะลักออกมาเหมือนกับสายน้ำบุรุษลึกลับยัดปืนลงไปในซองพกพิเศษ แล้วเดินข้ามร่างที่อาบเลือดของไอ้ดำพาตัวเองออกไปจากห้องน้ำอย่างเยือกเย็น เสียงไซเรนดังโหยหวนมาจากประตูสนามกอล์ฟด้านหน้า ชั่วอึดใจรถพยาบาลตู้ทึบสีขาวก็โผล่พรวดเลี้ยวขับเข้ามาอย่างรวดเร็ว หลอดไฟสีแดงที่หมุนวับวับอยู่บนหลังคาทำให้ทุกคนที่อยู่ในบริเวณสนามกอล์ฟหันกลับไปมองด้วยความตื่นเต้น บุรุษลึกลับซึ่งออกมาจากห้องน้ำอย่างสดๆร้อนๆเดินตรงเข้าไปที่โต๊ะตัวนอกสุด เปิดถุงกอล์ฟซึ่งวางทิ้งเอาไว้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้ามาในสโมสรออกด้วยท่าทางรีบร้อน หยิบกล้องส่องทางไกลแบบสองตาขึ้นมาส่องดูรถพยาบาล ซึ่งขณะนี้เลี้ยวซ้ายแล่นลงไปในสนามกอล์ฟด้วยความเร็วสูง ตัวอักษรโรงพยาบาลกรุงไทยที่ติดอยู่ด้านข้างของรถทำให้ใบหน้าที่เคร่งเครียดของบุรุษลึกลับบังเกิดรอยยิ้มขึ้นมานิดนึง บุรุษลึกลับปรับโฟกัสติดตามดูรถโรงพยาบาล ซึ่งขณะนี้วิ่งเข้าไปจอดที่หลุมกอล์ฟหลุมที่สิบแปดเรียบร้อยแล้ว พนักงานหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพร้อมด้วยเปลสนามกระโดดลงจากรถสามคน เปลถูกวางลงที่ผืน ต่อจากนั้นทั้งสามคนก็ปราดเข้าไปชุลมุนวุ่นวายอยู่กับร่างที่นอนละเกะละกะอยู่ที่สนามกอล์ฟนั้น อึดใจใหญ่ๆต่อมาร่างของหญิงสาวก็ถูกยกขึ้นเปลสนาม กลุ่มคนทั้งหมดพากันขึ้นรถพยาบาลเปิดไฟวาบวาบ ไซเรนถูกเร่งโหยหวนดังบาดจิตบาดใจวิ่งขึ้นจากบริเวณสนามกอล์ฟ ทิ้งร่างของผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองซึ่งขณะนี้ปราศจากลมหายใจเอาไว้ที่หลุมกอล์ฟหมายเลขสิบแปดนั่นเอง บุรุษลึกลับส่องกล้องติดตามดูรถพยาบาลอยู่ชั่วครู่หนึ่งก็ค่อยๆวางกล้องสนามลงบนโต๊ะ ชำเลืองดูรอบๆข้างนิดนึงเมื่อไม่เห็นมีใครสนใจก็เอื้อมมือไปบิดช่องปรับระยะของกล้องสนามไปทางด้านซ้ายมือดังคลิก ทันใดนั้นเองเครื่องวิทยุที่ติดต่อระบบพิเศษซึ่งออกแบบติดตั้งอยู่ภายในกล้องสนามก็เริ่มทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ บุรุษลึกลับยกกล้องขึ้นกรอกคำพูดลงไปห้วนๆเป็นภาษารัสเซียลงไปสองสามประโยค ต่อจากนั้นก็หมุนช่องปรับระยะกลับที่เดิม ยัดกล้องสนามลงเข้าไปในถุงกอล์ฟ เรียกพนักงานมาเก็บเงิน แล้วยกถุงกอล์ฟขึ้นสะพายบ่าออกจากสโมสรอย่างรวดเร็ว รถพยาบาลของโรงพยาบาลกรุงไทยวิ่งควบมาบนถนนพระรามสี่ ภายในห้องโดยสารที่ถูกดัดแปลงเป็นห้องพยาบาลชั่วคราวปรากฏร่างของหญิงสาวที่โดนยิงที่สนามกอล์ฟนอนหายใจรวยรินอยู่บนเปลสนาม ขวดเลือดขนาดสามร้อยซีซีห้อยอยู่ที่ขอเหล็กติดกับเพดานรถ สายยางที่ต่อลงมาถูกแทงเข้าไปในเส้นเลือดบริเวณข้อพับ สายท่อยางจากหม้อออกซิเจนถูกดึงเข้ามาครอบที่จมูกของหญิงสาวด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ต่อจากนั้นพนักงานของรถพยาบาลที่นั่งอยู่ข้างๆคนขับ คือเอื้อมมือไปหยิบปากพูดหูฟังจากเครื่องวิทยุขึ้นมาพูดห้วนๆกรุงไทยจากกรุงไทยสาม เปลี่ยน เงียบไปชั่วอึดใจก็มีเสียงตอบกลับมาดังลั่น กรุงไทยสามจากกรุงไทย มีอะไรว่ามาเลย พนักงานคนที่กำลังพูดวิทยุหันกลับมาชำเลืองดูหญิงสาวบนเปลนิดนึง แล้วหันกลับไปพูดด้วยท่าทางหลอนลน กรุงไทยจากกรุงไทยสาม ขณะนี้กำลังเดินทาง มีคนป่วยอาการซีเรียส เตรียมห้องผ่าตัดฉุกเฉิน ด่วน กรุงไทยสามจากกรุงไทย ทราบแล้วขอให้ใช้ความเร็วหน่อยเพราะรถพยาบาลที่โรงพยาบาลไม่มีสแตนบายอยู่เลย วิทยุจากโรงพยาบาลเงียบเสียงลงไปแล้ว พนักงานหันมาดูห้องโดยสารด้วยท่าทางกระสับกระส่าย ขวดเลือดที่ติดตั้งอยู่บนเพดานส่ายไปส่ายมาด้วยความเร็วของรถที่เพิ่มขึ้นจากเดิมจนมองดูน่ากลัวว่าเข็มจะหลุดจากแขนของหญิงสาวเอาเลยทีเดียว รถพยาบาลเลี้ยวขับเข้าไปจอดที่โรงพยาบาลกรุงไทย ประตูท้ายถูกเปิดออกพร้อมๆกับที่รถเข็นจากโรงพยาบาลปลาดเข้ามาเทียบ ร่างของหญิงสาวถูกหามลงมานอนบนรถเข็น พนักงานประจำรถเดินประคองขวดเลือดตามรถเข็นซึ่งมุ่งหน้าเข้าหาห้องลิฟต์ด้วยท่าทางรีบร้อน อึดใจใหญ่ๆต่อมารถเข็นก็ถูกพาเข้าไปในห้องผ่าตัดฉุกเฉิน และในขณะนั้นกลุ่มนายแพทย์และนางพยาบาลก็ได้เตรียมเครื่องมือผ่าตัดและอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว ร่างของหญิงสาวถูกนำขึ้นมานอนบนเตียงผ่าตัด ขวดเลือดที่พนักงานพยาบาลถือประคองอยู่ถูกเปลี่ยนเป็นขวดขนาดห้าร้อยซีซี ความชุลมุนวุ่นวายภายในห้องผ่าตัดบังเกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนต่างก็เข้าประจำที่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ป้ายห้ามเข้าถูกกดสวิตช์สว่างจ้าขึ้นที่หน้ากระจก และการผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกจากหัวไหล่ของหญิงสาวก็เริ่มต้นขึ้น ท้องฟ้าเริ่มมืดคลึ้มลงอย่างรวดเร็ว เมฆก้อนใหญ่รวมตัวกันเป็นทิวอยู่เหนือศีรษะ ฝ่าแลบแลบแลบเป็นระยะเป็นระยะ ชั่วอึดใจฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างกระท้องฝารั่ว นาฬิกาเรือนใหญ่ที่โรงพยาบาลบอกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพอดิบพอดี รถโฟกตู้ทึบ ข้างๆรถมีตัวอักษรโรงพยาบาลโลกเหลือนติดอยู่วิ่งฝ่าสายฝนเข้ามาจอดเทียบบันไดทางขึ้นของโรงพยาบาลกรุงไทย ประตูท้ายเปิดออก กลุ่มคนแต่งกายเหมือนกับนายแพทย์หกคนกระโจนแผวลงจากรถ แล้ววิ่งฝ่าสายฝนขึ้นไปบนโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว สามคนแรกกระชากปืนออกจากเสื้อคลุมแล้วฉากแวบเข้าไปที่เคาน์เตอร์ ส่วนสามคนหลังเลี้ยวซ้ายเข้าไปคุมเชิงอยู่ที่ห้องลิฟต์ปืนกลมือสวมท่อเก็บเสียงยี่ห้ออูซี่ของอิสราเอลจ้องไปที่กลุ่มนางพยาบาลของโรงพยาบาลกรุงไทย ซึ่งขณะนี้ยืนตะลึงเหมือนกับไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ชายฉกรรจ์หน้าเสี้ยมใบหน้ามีรอยปลุเหมือนกระโดนหนามทุเรียนตกใส่แย่ปากกระบอกปืนเข้าไปในช่องกระจกที่มีตัวอักษรทั้งไทยและภาษาอังกฤษเขียนไว้ว่าแผนกประชาสัมพันธ์ พร้อมๆกับยื่นหน้าเข้าไปถามหญิงสาวซึ่งนั่งตาค้างอยู่ด้วยน้ำเสียงห้าวๆผู้หญิงคนที่มาเมื่อกี้นี้อยู่ห้องไหน หญิงสาวที่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์อึกอักอึกอัก ชายหน้าเสี้ยมขัดใจขึ้นมาก็เลยดึงลูกเลื่อนปืนขึ้นลำเสียงดังเคลง แล้วตวาดดังๆหูแตกหรือยังไงอีหนู เป็นสาวเป็นแซ่และก็สวยออกอย่างนี้ถ้าไม่อยากอายุสั้นก็บอกมาเร็วๆผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บที่มาเมื่อกี้นี้อยู่ที่ไหน ในขณะที่พูดชายหน้าเสี้ยมก็เอื้อมมือข้างที่ว่างเข้าไปดึงสายโทรศัพท์ขาดออกจากเครื่องด้วยท่าทางดุดัน อยู่ อยู่ในห้องผ่าตัดฉุกเฉินชั้นสอง พนักงานประชาสัมพันธ์กระหืดกระหอบพูดขึ้นมาฟังแทบไม่เป็นภาษาคน แล้วห้องตู้สลับสายของโทรศัพท์อยู่ที่ไหนอีหนู ชายหน้าเสี้ยมตะคอกถามต่อไปอีก คราวนี้หญิงสาวไม่พูดเธอชี้มือไปที่ห้องข้างๆด้วยสีหน้าที่หวาดกลัว ชายหน้าเสี้ยมหันมาพยักหน้ากับพวกอีกสองคนซึ่งยืนคุมเชิงอยู่ใกล้ๆคนหนึ่งหันขวับแล้วเดินเข้าไปที่ห้องดังกล่าวดึงบานประตูออกมาแล้วพรวดเข้าไปด้วยท่าทางรีบร้อน อึดใจใหญ่ต่อมาเขาก็ออกมาสมทบกับพรรคพวก ชายหน้าเสี้ยมเอ่ยปากถามห้วนๆเรียบร้อย ครับ ผมตัดสายโทรศัพท์ภายนอกหมดแล้ว ชายหน้าเสี้ยมหันไปให้อานัตสัญญาณกับพรรคพวกอีกสามคนที่ยืนคุมเชิงอยู่ที่หน้าลิฟต์ ทั้งสามคนซ่อนปืนเอาไว้ในเสื้อคลุม ต่อจากนั้นก็จู่โจมเข้ายึดรถเข็นเข้าห้องลิฟต์มุ่งหน้าขึ้นไปบนห้องผ่าตัด ซึ่งตั้งอยู่บนตึกสองชั้นด้วยความรวดเร็วเหมือนกับได้ซักซ้อมกันมาก่อนแล้ว รถเข็นออกจากห้องลิฟต์เมื่อถึงชั้นที่สอง สองคนแรกที่เข็นเป็นสุภาพสตรีที่สวยเอาการ ใบหน้าอันผุดผาดถูกคาดเอาไว้ด้วยผ้ากอซ คนที่เดินตามหลังลักษณะสูงใหญ่ผิวขาวในตาสีฟ้าบ่งบอกถึงเผ่าพันธุ์ทางภาคผืนยุโรปประเทศใดประเทศหนึ่ง ถึงแม้จะมีผ้ากอซปิดทับจมูกอยู่แต่ก็ยังพอที่จะมองเห็นแผลเป็นที่พาดอยู่บนสันจมูกได้อย่างถนัดชัดเจน รถเข็นมาหยุดที่หน้าห้องผ่าตัดฉุกเฉิน ชายหน้าดุเดินเข้าไปเปิดประตูแล้วแทรกตัวเองเข้าไปยืนคุมเชิงอยู่ทางด้านขวามือ เสียงประตูเปิดทำให้กลุ่มนายแพทย์และนางพยาบาลที่ลุมล้อมเตียงผ่าตัดอยู่หันมามองที่ประตูเป็นจุดเดียวกัน หญิงสาวซึ่งอยู่ในชุดพยาบาลผ่านรถเข็นผ่านประตูเข้าไปอย่างรวดเร็ว นายแพทย์ที่มีลักษณะท่าทางจะเป็นหัวหน้าทีมผ่าตัด ยกมือขึ้นปลดแถบผ้ากอซออกจากริมฝีปาก แล้วเอ่ยถามด้วยความเคลือบแคลงใจ พวกคุณเข้ามาทำอะไรกัน เอ๊ะ รู้สึกว่าพวกคุณจะไม่ใช่นางพยาบาลที่นี่ นี่มันอะไรกัน ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ หมอใหญ่พูด พลางจ้องเขม็งไปที่บุรุษร่างสูงใหญ่ที่ยืนพิงข้างฝาอยู่ด้วยความสนเท่ใจ นางพยาบาลสองคนที่ผ่านรถเข็นเข้ามาไหวกายเยือก ปืนกลมือเก็บเสียงอูซี่ถูกสลัดออกจากเสื้อคลุม แล้วสาดกระสุนเข้าใส่กลุ่มนายแพทย์อย่างเมามัน หมอใหญ่โดนเข้าไปเป็นคนแรก อำนาจของกระสุนทำให้หมอกระเด็นผางเข้าไปชนกับขอบโต๊ะ แล้วเอียงคว่ำตะแคงลงกับผืนเลือดทะลักออกมาเป็นลิ่มๆ นางพยาบาลและกลุ่มนายแพทย์ผู้ช่วยเหลือผวาเข้าไปรวมเป็นกระจุกที่หน้าตู้ใส่เครื่องอุปกรณ์การแพทย์ นางพยาบาลจอมปลอมอีกคนกระชับปืนเก็บเสียงหมุนตัวตาม แล้วเหนี่ยวไกด้วยระบบอัตโนมัติ เป้าหมายก็คือกลุ่มนายแพทย์ที่รวมเป็นกระจุกอยู่แค่เอื้อม กระสุนเก็บเสียงคลางละงมเหมือนกับท่อแก๊สรั่วร่างของนายแพทย์และนางพยาบาลล้มระเนระนาด แนวกระสุนที่สเปะสปะออกไปจากเป้าหมาย ทะลวงขวดเลือดที่แขวนอยู่เหนือเตียงแตกกระจาย เลือดสาดกระเซ็นลงมาอาบร่างของหญิงสาวแดงเถือกไปหมด ตู้กระจกที่ใส่อุปกรณ์การแพทย์ถูกกระสุนแตกเปรี้ยงปร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในห้องผ่าตัดชิบหายวายวอดไปในชั่วพริบตา รวมทั้งกลุ่มนายแพทย์และนางพยาบาลผู้เคราะห์ร้ายทั้งห้าคนนั้นด้วย เงียบสนิท ชายรูปร่างสูงใหญ่ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับชาวต่างประเทศที่ยืนพิงฝาผนังดูการฆ่าอย่างเลือดเย็น เอ่ยขึ้นมาห้วนๆเป็นครั้งแรก สามนาทีสี่สิบเก้าวินาที เร็วกว่าเวลาที่กำหนดเอาไว้ สิบเจ็ด วินาที เอาผู้หญิงคนนี้ไปได้แล้ว ภาษาไทยที่ชัดเปรี้ยเหมือนกับคนไทยพูด ดังกังวานออกจากปากของชาวต่างประเทศคนนั้น นางพยาบาลจอมปลอมซ่อนปืนกลเก็บเสียงเอาไว้ในเสื้อคลุม ต่อจากนั้นก็ช่วยกันอุ้มหญิงสาวที่นอนสลบไสลอยู่บนเตียงขึ้นรถเข็น และใช้ผ้าสีขาวซึ่งพับเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่บนโต๊ะข้างๆเตียงผ่าตัดขึ้นมาคลุมร่างของหญิงสาวเอาไว้อย่างมิดชิด ต่อจากนั้นก็ช่วยกันเข็นรถออกจากห้องผ่าตัดอย่างรวดเร็ว จบตอนที่สองแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ